ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับที่ช่องเซมเบ้ v2 นะตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้กับลูกรักตัวโปรดเหมือนเดิม Golden Dragon นั่นเอง มาเรามาลุยกันเลยไม่ต้องไปดูมันหน้ารายจ่ายเพราะเราเราก็รู้ก็อยู่เล่นกันมานานละ เหมือนเดิมผมจะเปิดไปที่เรือ เบสที่เจ็ดสิบห้าบาทนี่แหละมา โอเคลุยเลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำทำตามนะครับดูเพื่อความบันเทิงกันนะเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบแปดปีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ให้ผมหน่อยนะ ครบสองร้อย sub ผมจัดกิจกรรมทันทีเลยอ่า พอครบสองร้อย sub อะกิจกรรมทันทีกิจกรรมของเราก็ แค่ ผมจะตั้งคำถามขึ้นมาภายในคลิปนั่นแหละในคลิปที่เราที่ผมเล่นนั่นแหละอ่าแล้วคำตอบก็อยู่ในคลิปนั่นแหละใครตอบถูกหนึ่งถึงเจ็ดท่านนะ ก็ รับรางวัลไปเลย ส่งแค่เลขบัญชีมาอย่างเดียว ส่งแค่เลขบัญชีมาหนึ่งถึงเจ็ดท่านนะเจ็ดรางวัลนะ แค่นั้นแหละ ไม่ต้องทำอะไรส่งเลขบัญชีมาอย่างเดียว พอสามร้อย sub ผมจัดอีกพอห้าร้อย sub ผมจัดอีก จัดกันอย่างนี้แหละมันดี จะ <laughs> ได้ไม่ลืมกัน นะ ตอนนี้ก็ ช่วยทำให้ได้สองร้อยก่อนบอกเพื่อนบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องบอกลูกบอกเมียกดให้เบมหน่อยผมก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะ มาเรามาดูว่าผมจะลากมังกรออกได้ไหมแต่ผมว่ามันไม่ไม่ไม่เคยผิดหวังนะ เออเล่นไปตาม step step อย่างนี้แหละ ไม่น่าจะผิดหวัง อ่ามา เปลี่ยน step ได้แล้วว่าหกสิบบาท อ่ะเปิดให้สุด bet ที่เจ็ดสิบห้าบาทไปก่อน ยังไม่บู๊ยังไม่บู๊ อ้าวเวรเลยออกเลยปะโท ออกงี้ก็เลิกเลย นั่นมันออกแล้วอ่ะเอากำไรอ่ะไม่เอาโชว์ มาเร็วแฮะ เอานิดหน่อยก็เอาละมา มีมาที่พันสองไอ้หมื่นสอง ท่านโชคดีนะหมุนฟรีสิบรอบไปสิ <laughs> ฝังก็ให้เอา เรามาที่หมื่นสองประมาณนั้นนะ มีสามสี่พันผมเลิกเลยอ่ะ เฮ้ยว่าวสองทีว่าวทีโอ้โหเหรียญบานเลย ยังไม่ได้ทุนคืนยังไม่ได้ทุนคืน ขอเลื้อยอ่ะขอเลื้อยทีนึงกันได้ทุนคืนเลยได้กำไรเลยอ่ะ ปังอ้าวเลื้อยแล้วครับท่านผู้ชมเลื้อยแล้ว อ่ามา ได้ทุนคืนละมีกำไรหน่อย เหลืออีกหกรอบหกรอบนี่ขออีกสักห้าพันได้ไหม หกรอบขออีกห้าพันเลิกเลยมา เลื้อยเร็ววะตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที เดี๋ยวท่านผู้ชมมาถามว่าแอดเล่นตอนไหน เอ้าว่าวไปที ว่าวไปทีหนึ่งแล้ว เหลืออีกสี่รอบ ขอเลื่อยอีกทีดีวะ พอเลยอะ พอใจเลยอะ ปัง ไม่เลื้อยเว้ยว่าวด้วย โอ้โห ตาหาแล้ว เหลืออีกรอบเดียว ปัง เลื้อยนะ ฟึบ โอเค จบครับเงี้ยจบง่ายๆ จบสวย จบสวย พอเลย พอเลย ถือว่าจบสวยครับ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ เป็นไง จบสวยนะ ที่สุดท้ายเลื้อยเนี่ย ต้นไม้ออกมาเลื้อย มีกำไรประมาณ หกพัน ประมาณนั้น โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ท่านผู้ชมนะ ผมก็ทำสำเร็จอีกแล้ว <laughs> ไว้เจอคลิปหน้า คลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับผม